เพราะชีวิตเป็นของเรา Life has no limit.
มาพวกเราเข้ามารายรำระบำในวังวนของการเวียนว่ายตายเกิดระเบิดเป็นบิ๊กแบงสีแดงทิ่มแทงความจริงสีดำที่หลอกหลอนละครทุกตอนไม่
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับพี่เอกครับ คนนะวันนี้ หลายๆท่านก็รู้จักเพลงนี้ดี Mama, take this gun off me. I can't use it. It's getting dark, too dark to see. ทุกคน Feel like I'm okay. Knock, knock, knocking on heaven's door. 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 Mama put my guns to the ground so I can shoot them. That long black cloud is coming down, down, down. Feel like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Yeah, yeah. Knock, knock, ตื่นจากฝัน เมื่อคืน เหมือนนอนมาเป็นปี
ครับก็เป็นคืนที่ไร้ลิมิต เพราะไม่มีกำแพงใดขวางกั้นกับถนนของคนดนตรีในคืนนี้จริงๆ เป็นคอนเสิร์ตที่มันมากครับ
ออกไปราดำเนินด้วยความ
เป็นไงแล้วก็ คุยกันไปแล้วก็ได้รู้เรื่องราวกับ apartment kunpa ไปเยอะแยะมากมายนะฮะ
รู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้เรื่องเพียบเลยนะคะ
รู้เรื่องบ้างรู้เรื่องบ้าง
สนุกมากเลยพี่
ฮะ
สุดยอด
รู้สึกจะได้ฮาซะมากกว่านะครับนี่
แล้วก็รำลึกความหลังไปจนถึงแบบว่าเมโซโซน rock ผับจนถึงวงที่เล่นที่นั่นแล้วก็แอมที่นั่น โอ้โห สุดยอด
ใช่ครับสำหรับคนที่พลาดไปได้ดูนี่ก็ดูย้อนหลังได้ที่
YouTube นะคะ /GuitarRoadTV หรือว่ามาพูดคุยกับพวกเราแนะนำเราหรือว่าด่าเราก็ได้นะคะ ที่ Facebook /GuitarRoadTV เช่นเดียวกัน
ก็เจอกันคราวหน้าจะไปเจอใครอีกก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่วันนี้เราไปก่อนดีกว่านะฮะแล้วเจอกัน
ใช่
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ